นี่ ตากล้องบอกใกล้ๆไหมเดินไปเกือบตกเวทีนะฮะ รูปรับที่จุดลงทะเบียนนะครับหลังจากที่จบกิจกรรมแล้วครับ ขอบคุณคุณออมครับคุณวดีครับเป็นเชิญฮะ มีจิ้มตึกจิ้มแกง เรียบร้อยไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณวดีครับ อีกสองท่านผู้โชคดีครับท่านที่สามท่านเรียนเชิญเลยครับ เป็นผู้ที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ เอาละครับเชิญเลยครับ กดไลค์รัวๆ ยินดีด้วยนะครับกับท่านที่สามครับ มีเปลี่ยนถือเปลี่ยนท่า เอาล่ะท่านสุดท้ายครับท่านที่สี่ครับ เรียนเชิญครับ ประเด็นคือถ่ายติดใช่ไหมคะติดทุกรูปนะคะไม่มีซ่อมเนาะโอเค เอาตายแล้วเลือกฝั่งด้วยจ้า มีมุมสวยอยู่ นี่กล้องใหญ่อีกหนึ่งครั้งครับ ขอบคุณครับเรียบร้อยฮะเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยกับทั้งสี่ท่านนะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านและเก๋ไก๋ด้วยฮะ สุดท้ายแล้วคุณวันนี้มาร่วมเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆของเซวา สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยฮะเก๋ไก๋
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
ได้ยังไง
ก็เราต้องฝากครีมกันแดดเซวาเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ บอกเลยว่าราคาแค่ 299 บาท เฮ้ย
ราคาดี
จริง
จริง
ก็คือเดินเข้านี่ค่ะ EVEANDBOY ตรงนี้เราก็ไปจับเซวาของเรากลับบ้าน
กินปุ๊บแล้วก็กลับบ้านแล้วก็จะมีคน่ตามนะฮะคนตาม
ใช อ๋อลืมจ่ายตังค์
ใจแต่คุณไปแคชเชียร์ก่อน
ไปแคชเชียร์ก่อนนะคะ
คุณไปแคชเชียร์ก่อนฮะนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้ยากเลยในราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้และหาซื้อง่ายที่
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วเรา
EVEANDBOY แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็ได้ครีมกันแดดที่ปกป้องจากแสงแดดและมลภาวะไปได้เลย
คุณภาพสุดๆ SPF 50 บวก PA
ที่สุด
4 บวกเลยนะฮะและมีเก๋ไก๋เป็นพรีเซนเตอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเห็นหน้าเก๋ไก๋ปุ๊บพุ่งตัวเข้าไปหาเซวา
บวกค่ะ
Ultra Hybrid Sunscreen เลยนะฮะและทุกท่านนะขอเสียงปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์ของเราฮะเก๋ไก๋สไลเดอร์ เก๋ไก๋ยังอยู่บนเวทีนะอยู่ถ่ายรูปต่อนะครับลำดับต่อไปเราจะมาถ่ายภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพี่ปุ๊กพี่วุ้นครับอีกสักครั้งหนึ่งครับ เป็นช็อตแรกของเรานะครับ